สนับสนุนโดย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน
อย่างที่เราได้เกริ่นกันไปในช่วงที่แล้วนะครับว่าวันนี้เราจะมาดูวิธีการในการที่จะสร้างกระแสให้เกิดการท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆที่เคยใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ก็ดีหรือว่าละครก็ดีกันได้อย่างไรนะครับซึ่งประเทศไทยมีโครงการอยู่โครงการหนึ่งครับคือตามรอยหนังนะครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักโครงการนี้กันนะครับกับผอ.สุบรรณประคองใจผู้อำนวยการกองโครงสร้างพื้นฐานการท่องเที่ยวซึ่งดูแลรับผิดชอบโครงการตามรอยหนังสำหรับปี 2557 นะครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโครงการนี้ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะฮะตามรอยหนัง
ครับ
ครับที่มาของโครงการนี้นี่เป็นยังไงครับ
ครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตนำเรียนให้ทราบเบื้องต้นก่อนนะครับว่าภารกิจของกรมการท่องเที่ยวนะครับก็คือปรับปรุงพัฒนาส่งเสริม
อืม
ด้านการท่องเที่ยวนะครับรวมถึงอนุญาตถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศ
ครับ
นะครับซึ่งในปีที่ผ่านมานะครับมีภาพยนตร์ต่างประเทศ เข้ามาถ่ายทำในประเทศไทยเราเนี่ยกว่า 700 เรื่อง
อือฮึ
นะครับอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่านะครับประเทศไทยเนี่ยมี location ที่ดี
อือฮึ
นะครับมีแหล่งท่องเที่ยวสวยๆ
อืม
นะครับมันถึงทำให้มีชาวต่างชาตินะให้ความสนใจแล้วก็มาถ่ายทำภาพยนตร์
อืม ครับ
ในบ้านเราเป็นจำนวนมากนะครับ
ครับครับ
ตรงนี้เองนะครับทำให้เกิดกระแสในเรื่องของการท่องเที่ยว
อืม
นะครับทำให้ ประชาชนคน ทั่วโลกนะครับเห็นความสำคัญของแหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทย
อือฮึ
นะครับเดินทางตามรอยภาพยนตร์นะครับมาดูสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์
อืม อือฮึอือฮึ
นะครับหลายๆเรื่องนะครับที่ทำรายได้อย่างมหาศาล
อืม
ในขณะเดียวกันนะครับถ้าจะถามว่าประเทศไทยได้อะไร
อืม
นะครับจากตรงนี้เองเนี่ยลำดับแรกก็คือว่าภาพยนตร์กว่า700เรื่อง
อือฮึอือฮึ
นะครับ ตัวเลขที่กรมการท่องเที่ยวได้เก็บไว้นะครับ
อืม
ประมาณ 2,000 ล้าน
อือฮึนี่คือจากภาพยนตร์ที่เข้ามาถ่ายทำ
ใช่ครับ
อืม
แต่อีกตัวเลขหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะคาดหวังได้ก็คือว่าจำนวนนักท่องเที่ยว
อืม อือฮึ
ที่เดินทาง
อืม
ตามรอยภาพยนตร์
อือฮึ
อันนี้เป็นตัวเลขที่มหาศาลซึ่งก็ไม่สามารถจะมีหน่วยงานไหนที่จะ
อืม
เก็บตัวเลขตัวนี้ได้
ที่ผมสัมผัสเองเลยเนี่ยอย่างเรื่อง Hangover 2เนี่ยนะครับคนก็ไปเที่ยวโรงแรมนั้นกันเยอะมากนะครับหรือว่าอย่าง
ครับ อืม
Lost in Thailand เนี่ยฮือฮามากนะฮะนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเที่ยวเมืองไทยกันเยอะมากเลยนะครับรายละเอียดของโครงการนี้เนี่ยถ้าเกิดกรมอยากจะพัฒนาเนี่ยมันจะพัฒนาไปในรูปแบบไหนครับตามรอยหนังเนี่ยฮะ
ครับ ครับก็ในปีงบประมาณที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นโครงการใหม่นะครับสำหรับกรมการท่องเที่ยว
เพิ่งเริ่มปีนี้เลยป่ะฮะ
เพิ่งปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
เราได้ทำโครงการตามรอยภาพยนตร์ต่างประเทศอยู่2เรื่อง
อืม
นะครับเรื่องแรกก็คือ อเล็กซานเดอร์มหาราช
อืมครับ
นะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ ถ่ายทำที่อุบลราชธานี
อือฮึ
นะครับ ที่ผาแต้ม
อืม
นะฮะแล้วก็บางฉากเนี่ยถ่ายทำที่จังหวัดสระบุรี
ครับ
นะครับ แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็มีนักแสดง
อือฮึ
ของไทยเนี่ย
อืม
ร่วมเป็นนักแสดงด้วย
อืมของเขาก็ดังมากนะฮะคอลินฟาเรลออลิเวอร์สโตนก็ดังมากอยู่แล้วนะฮะนะฮะครับ
นะครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ ตรงนี้เองนะครับเรา ได้เล็งเห็นว่าแหล่งท่องเที่ยวเรามีศักยภาพนะฮะ
อืม
เราได้รับอนุมัติจากสำนักงบประมาณนะครับ ให้งบประมาณเรามาก้อนหนึ่ง
ครับ
นะครับขณะนี้ก่อสร้างเสร็จแล้ว
อือฮึ
นะครับ ก็พร้อมที่จะให้ ประชาชนคนไทยแล้วก็
ก่อสร้างอะไรฮะ
ก่อสร้างปรับปรุงสถานที่นะฮะเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่
อืม อืม อื
นะครับในนั้นก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องอเล็กซานเดอร์มหาราชนะฮะ
ม อืมอืม
จำลองฉากถ่ายทำภาพยนตร์นะฮะสำคัญสำคัญนะครับให้นักท่องเที่ยวนะฮะได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
อืม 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 อื
นะครับเรียนรู้วิธีการถ่ายทำภาพยนตร์นะฮะ
ม อืม
ในนั้น มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะฮะที่คนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์เกี่ยวกับเรื่องหนังควรจะไปศึกษานะฮะควรจะไปดูว่าวิธีการถ่ายทำภาพยนตร์หนังใหญ่ๆนะครับ
อืม
หนังดังๆเนี่ยเขาทำกันยังไง
อืม อืม
แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับที่จังหวัดพังงา
ครับ
อันนี้ตามรอยภาพยนตร์ในเรื่องของเจมส์บอนด์ 007 นะครับ
อืมโอ้โห
อันนี้
ฮะเขาตะปูเหรอฮะ
ที่เขาตะปูนะฮะที่เกาะพิงกันเขาตะปู
ฮะ ครับ อืม
นะครับ อันนี้เราก็ไปสร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่
หลักเกณฑ์ในการเลือกสถานที่มาใช้ในโครงการนี้นะฮะตามรอยหนัง นอกจากเรื่องของกรรมสิทธิ์แล้วนะครับนอกจากเรื่องของลิขสิทธิ์หนังแล้วเนี่ยนะครับยังมีอะไรเป็นเกณฑ์ในการเลือกสถานที่ด้วยไหมครับว่าเราอยากจะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในจุดไหนเป็นพิเศษครับ
เบื้องต้นเนี่ยกรมการท่องเที่ยวเองเนี่ยก็มองในจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญนะครับที่จะมาส่งเสริม
อืม อือฮึ
นะฮะให้การสนับสนุนเรื่องการท่องเที่ยวของจังหวัดนั้นๆ
ครับ
นะครับ
อืมครับทีนี้ระยะนี้คือนี่คือระยะแรกใช่ไหมครับสองเรื่องนี้เนี่ยระยะต่อไปจะเป็นยังไงบ้างครับท่านผอ
ครับ ครับ ในปีงบประมาณนี้นะฮะกรมการท่องเที่ยวก็ได้รับอนุมัติจัดสรรงบประมาณจากสำนักงบประมาณนะครับ เพื่อเป็นการต่อยอดโครงการในปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ตามรอยภาพยนตร์อีก 3 เรื่องนะครับเป็นภาพยนตร์ไทย
อืม อืม
นะครับ ภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกนะครับ ก็คือเรื่องแม่นาคพระโขนง หรือที่เรารู้จักกันดีพี่มาก
อืม พี่มาก
ใช่ฮะ
ฮะ
อันนี้หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบนะครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายทำที่จังหวัดสมุทรสงคราม
อ๋อ
นะครับคลองสุนัขหอน
ฮะ อ่าฮะ
นะฮะจริงๆคลองสุนัขหอนนี่เป็นคลองที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ค่อนข้างยาวนานนะฮะ
อืม อือฮึ
กรมการท่องเที่ยวเองก็ได้เล็งเห็นนะฮะแล้วก็มองว่า จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเป็นจังหวัดที่ใกล้นะฮะเดินทางไปมาค่อนข้างสะดวก
ครับ
ยังมีภาพยนตร์อีกหลาย ๆ เรื่องนะฮะละครไทย
ครับ อืม
ถ่ายทำในบ้านเรา
อืม
นะฮะไล่ชาอะไรหลาย
อืม
ๆที่นะฮะ
อืมอืมอืม
ก็รอให้พวกเรานะครับไปเยือนนะฮะไปเที่ยวกันนะครับ
อืม อืม ครับครับก็นับว่าเป็นการต่อยอดได้อย่างสวยงามนะครับจากการที่ใช้สถานที่เป็นที่ถ่ายทำภาพยนตร์ก็ดีหรือว่าละครก็ดีต่อยอดมาสู่การท่องเที่ยวนะครับวันนี้ขอบพระคุณผอมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่ท่านผอเล่าให้ฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ถ่ายทำอเล็กซานเดอร์ก็ดีหรือว่าเจมส์บอนด์ก็ดีเมื่อไปเที่ยวสถานที่เหล่านี้แล้วเนี่ยครับจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างช่วงหน้ากลับมาติดตามกันนะครับกับอีกท่านหนึ่งซึ่งวันนี้มาอยู่ในรายการกับเราครับเป็นที่ปรึกษาด้านภาพยนตร์จากกรมการท่องเที่ยวพักกันสักครู่หนึ่งครับ
สนับสนุนโดย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน